สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะแม็กจะมาให้ สูตรเล่นนิเคอินะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์สูตร เออไม่ใช่ว่าสูตรนะคะเลขนี้เนี่ย มันเป็นเลขวิเคราะห์นะคะ ที่มันจะมานะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะมาแน่นอนนะคะ วิเคราะห์หวยให้นิเคอินะคะ เอาไปเล่นกันได้เลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะตัวนี้ เลขที่มาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยตัวนี้นะคะ มาแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเลข เขาเรียกว่าเลขอะไรอ่ะ เอาเรียกเลขหมานหมานของนิเคอิแล้วกันใครอยากเล่นน่ะ รูดอ่ะสองตัวนี้รูดไปได้เลยนะคะ มาแน่นอนนะคะตัวนี้ ตัว วี เอส ตัว วี เอส ที่จะจับคู่นะคะ วี เอส ที่จะจับคู่ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเป็นตัวเจาะ มันจะแปลตัวออกมาเป็นตัวเจาะเจาะได้เลยหนึ่งอาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เล่นได้ตัวเจาะนะคะ เด่นเจาะของนิเคอินะคะ มาแน่นอน ในหนึ่งอาทิตย์ หวยวิเคราะห์นะคะ ไม่เชื่อก็ ติดตามกันดูนะคะ ตัวนี้เป็นหวยสูตรใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นเจ็ดนะคะ เขียนผิดนะคะ จะเขียนเป็นนี่อันนี้เป็นเจ็ดนะคะ นะคะสองเจ็ดสองแปดสามแปดสามเจ็ดนะคะไม่ยากนะคะ ตัวนี้ ถ้าเลขคู่เนี่ย สองสามมันจะมาน้อยมันจะมาน้อยแต่ส่วนมากจะมาคู่นี้ ตัวนี้แหละนะคะคู่แม่ของมันนี่ก็มา มาได้นะคะ ตัวนี้เด่นเจาะนะคะเด่นเจาะ สูตรวิเคราะห์มาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ หวยจันทร์ถึงศุกร์ ของ นิเคอินะคะเอาไปเล่นกันได้เลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์ใครไม่มีเลขเล่นเนี่ยเอาไปเล่นได้เลยนะคะ เด่นรูดนะคะ เด่นรูดนี่เลยเจ็ดกับแปด เด่นรูดรอรอง เด่นรูดรองนะคะ สองกับสาม นะคะหวย มีเคาะแล้วก็เด่นเจาะก็สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดนะคะ ตัวนี้ คือมันมาแน่นอนในหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราจะมาเจาะให้ดู เลขเล่นทั้งอาทิตย์นะคะ เลขเล่นได้ทั้งอาทิตย์นะคะเลขเจาะเล่นได้เลยทุกวัน เราจะให้ ตัวนี้เลย ต่อจากตัวนี้นะคะสองเจ็ดสองแปดสามแปดสามเจ็ดเนี่ย เราจะเป็นตัวนี้จับตัวนี้ใส่นะคะ นี่ จับตัวนี้ใส่เด่นเลย ใส่เด่นก็คือใส่เด่นนี้เลยค่ะ นะ แล้วก็มันจะออกมาแบบนี้มันจะได้เลขอย่างนี้นะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดนี้เราได้ สี่คู่แล้วนะ สี่คู่เป็นแปดคู่แล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่นะคะ แปดคู่ นะคะ เจ็ดแปดมานะคะแล้วก็เด่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ เด่นรองของตัวนี้นะคะ ตัวนี้เด่นมากแล้วตัวนี้เด่นรอง เพราะฉะนั้นเราจะจับคู่ให้กับเด่น ทั้งอาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์นะคะตัวนี้คือเจ็ดกับแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้คู่นี้ไปมาอีกนะคะหกเจ็ด หกแปด สี่เจ็ด สี่แปดนี่ เราได้เด่น เด่นเด่นมาก เด่นรองเด่นรองนะคะตัวนี้ นี่คือหวยจะมาภายในหนึ่งอาทิตย์ คุณจะได้เลขไปซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองคู่ สิบสองคู่เรามาดูกันหนึ่งอาทิตย์มันจะมา สองคู่มาแน่นอน มาแน่นอนในหนึ่งอาทิตย์ อาจจะมาทุกวันเลยก็ได้นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกให้ดูกันเอาเอง ให้ดูกันไปนานๆนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรนะคะ ให้เอาไปใช้ได้เลย สูตรวิเคราะห์นะคะ กลั่นกรองเรียบร้อย เอาไปดูได้ แต่ถ้าเป็นเลขเราเราก็จะให้อยู่นะคะ เอาไปวิเคราะห์ตามเลขเด่น วิเคราะห์แต่ละวันของเรานะคะ เราจะลงให้ทุกวันนะคะ แต่ตัวนี้สำหรับใครไม่ดูก็เอาไปซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามนะก็ขอให้ฟังกันให้จบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตัวนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ซื้อตัวไหนขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้มาตามที่ซื้อนะคะ มีเงินมีทอง มีแล้วก็มียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ เลขพวกนี้เป็นเลขอาถรรพ์นะคะ นะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันวันจันทร์นะคะ ทุกจันทร์ถึงศุกร์จะมีเลขเจาะเม็ดเดียวของการวิเคราะห์นิเคอิของเรานะคะ รอชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you everybody. Bye bye.